ก็สวัสดีนักเรียน ชั้นป ห้าทับสามแล้วก็ป ห้าทับสี่นะครับ วิชาการงาน เหมือนเดิมนะครับ สัปดาห์ที่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ผมเขียนผิด สัปดาห์ที่สิบเอ็ดนะครับ ทำแบบฝึกหัดต่อเนื่องจากอันเดิมนะครับ ก็คือหน้าห้าสิบห้า ห้าสิบหก แล้วก็ห้าสิบเจ็ดนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่มีการอธิบายเนื้อหานะครับ เพราะว่าจะเป็นเนื้อหาต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับแหม สัปดาห์ที่แล้วทำแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบ สาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะต่อกันเลยสามหน้า คือหน้าห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดนะครับ อ่ะ มาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ แบบฝึกหัดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดนี้ก็ต่อเนื่องจากอันเดิมนะครับ หน้าที่ห้าสิบห้านะครับ ก็ประเมินความการทำความสะอาดห้องน้ำของตนเองจากข้อที่สี่นะครับ ที่เราวาดรูปไปใช่ไหมครับ ข้อที่สี่ ประเมินว่า เราทำความสะอาดเป็นไงครับ ได้ สะอาดไหม ถ้าสะอาดมากก็ห้าดาวใช่ไหมครับ มีความเรียบร้อยไหมก็เอาดินสอระบายทึบๆไปนะครับ หรือ เอาสีก็ได้นะครับ ก็ระบายลงไปนะครับ ได้กี่คะแนนให้ดาวตัวเองกี่ดาวนะครับ ต่อมา ปัญหาที่เกิดระหว่างการทำความสะอาดห้องน้ำและวิธีแก้ไขปัญหา ให้นักเรียนยกตัวอย่างปัญหาที่นักเรียนเจอขึ้นระหว่างการทำความสะอาดห้องน้ำว่าเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ ลองยกตัวอย่างขึ้นมาดูนะครับ อย่างเช่นอาจจะเจอ เอ่อ น้ำไม่สามารถระบายได้ทันเพราะว่าอะไรก็ลองพูดมา หรือ คราบขัดไม่ออกเพราะว่าอะไร แล้วแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ มีกลิ่นเหม็นมากๆใช่ไหมครับ ปัญหาที่เจอหรือจะแก้ไขปัญหาได้ไง ให้บอกปัญหาแล้วก็และวิธีการแก้ไขปัญหามานะครับ มาข้อที่สามนะครับ นักเรียนมีวิธีการใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่าอย่างไรในการทำความสะอาดห้องน้ำ อันนี้ครูจะไม่บอก ให้ลองคิดเองดิว่าเนี่ยจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ถ้าอยากจะใช้น้ำแบบประหยัด อ่า แบบประหยัดแล้วก็คุ้มในการใช้น้ำเนี่ยทำยังไงนะครับ ข้อที่สามลองบอกมานะครับ ต่อมาสี่แนวทางการพัฒนาตนเองในการทำความสะอาดห้องน้ำครั้งต่อไป เอ่อ แนวทางการพัฒนาก็คือเราจะทำอย่างไรให้มันดียิ่งขึ้น เนี่ยคิดว่าจะทำยังไงนะครับ ลองบอก ดีว่าเราจะทำอย่างไรให้มันดีกว่าเดิม ลองบอก เอ่อ เราควรที่จะทำอย่างไรนะครับ ลอง ลอง ลองให้เหตุผลมาดูซิ เราคิดว่าจะคิดเองได้ไหม ผู้ปกครองก็ควรที่จะ เอ่อ แนะนำนักเรียนได้นะครับ แต่ไม่ควรที่จะเขียนให้เลยนะครับ เพราะ ผมก็เห็นหลายคนเขียนให้กันมานะครับ ก็ ไม่ไหวนะครับ อย่าทำให้นักเรียนเลยนะครับ เพราะว่างานไม่ได้เยอะ แล้วก็นักเรียนก็ไม่ควรที่จะลอกเพื่อนนะครับ เพราะว่าครูดูรู้เลยว่าเพื่อนส่งก่อนแล้วเราไปลอกตามเขาเนี่ยครูไม่ค่อยอยากจะให้คะแนนเท่าไหร่เลย นะครับ ต่อมาหน้าห้าสิบหกนะครับ หน้าห้าสิบหกแล้ว อ่านข้อความ แล้วอธิบายผลที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำ ตามข้อความ เขาก็ทำนี่คือการกระทำ ไหมทำความสะอาดห้องน้ำจากบนลงล่างและด้าน ในด้าน ด้านในออกด้านนอก จากบน ลงล่างแล้วก็ด้านในออกด้านนอก ผลของการกระทำคืออะไรครับ ก็คือถ้าเขาทำแบบนี้เขาจะได้อะไรอ่ะ ตัวข้อที่หนึ่งคุณ จะเฉลยนะครับ ก็คือ ทำความสะอาดจากบนลงล่างคือมันเป็นไงครับทำความสะอาด ง่ายนะครับคราบสกปรกเนี่ยที่มัน ทำความสะอาดจากด้านบนมันจะไหลลงมาด้านล่างใช่ไหมครับแสดงว่าเวลาเราราดน้ำเนี่ยคราบสกปรกเนี่ยมันจะ ลงมาตรงพื้นด้านล่างก่อนใช่ไหมแล้วเราก็ทำความสะอาดพื้นห้องน้ำ ต่อเลย มันจะได้ไม่ซ้ำซ้อน ถ้าเกิดเราขัดพื้นห้องน้ำก่อนเป็นไงครับ อ่าขัดพื้นห้องน้ำก่อนเสร็จแล้วราดน้ำทำความสะอาดแล้ว แล้วเราไปขัดผนังห้องน้ำต่อ เราราดน้ำคราบสกปรกเป็นไงครับ มันก็ลงมาตรงพื้นอยู่ดีใช่ไหมแสดงว่าทำ จากบนลงล่างเนี่ยก็คือจะทำให้งานเนี่ยไม่ซ้ำซ้อนแล้วก็ รวดเร็วสะอาดรวดเร็วนะครับ ข้อที่สอง สาม สี่ ห้า เขาทำแบบนี้ได้อะไร ลองพิจารณาดูเอง ลองคิดดูซิว่าถ้าเขา เขาบอกมาแล้วว่าถ้าเราทำแบบนี้แล้วผลลัพธ์จะได้อะไร อันนี้ก็คือ ให้คิดเองนะครับ คงไม่คงไม่ต้องบอกเฉลยเหมือนถ้าครูพูดไปหมดก็เหมือนแบบนักเรียนไม่ได้คิดเองวิเคราะห์เองนะครับ อ่าอะไรไม่เข้าใจก็ลอง ถามครูก็ได้นะครับ ลองเม้นเม้นถามหรือว่าลอง search หาดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆถามได้นะครับ แต่ควรที่จะพิจารณาตัวเองก่อน ต่อมาข้อ ที่สองหน้าห้าสิบเจ็ดนะครับ ข้อที่สองหน้าห้าสิบเจ็ดก็คืออ่านข้อความแล้วขีดถูก หน้าข้อความที่ถูกต้องและกาผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูก ลองอ่านห้าข้อนี้ว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิด อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งขั้นตอนแรกในการทำความสะอาดห้องน้ำคือย้ายสิ่งของจากน้ำถูกไหม ย้ายสิ่งของออกก่อนแล้วค่อยทำความสะอาด ถูกหรือผิดเราเขียนถูกมาหรือผิดมา ข้อที่สอง ขัดพื้นห้องน้ำก่อนขัดโถส้วมถูกหรือผิด ลองคิดดู นี่อ่านเองนะครับ แล้วก็พิจารณาดูว่าไหนมันถูกต้องมันผิดนะครับ ต่อมา ข้อที่สามอ่านข้อความแล้วตอบคำถามมา อ่านข้อความแล้วตอบคำถามนะครับ ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์กิ่งและ ต้นได้รับหน้าที่ให้ทำความสะอาดห้องน้ำที่บ้านนะกิ่งและต้นใช่ไหม โดยทั้งสองนะครับแบ่งกันทำคนละวัน แต่จะช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ต่างๆด้วยกัน เมื่ออาทิตย์ก่อนพ่อได้เปลี่ยนพื้นห้องน้ำจากพื้นซีเมนต์นะครับ พื้นซีเมนต์เป็นพื้นกระเบื้อง อ่า ก็ปูกระเบื้องใช่ไหม ทั้งสองคนจึงต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ทำความสะอาดไปด้วย กิ่งและต้นทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเสมอ ทำงานสะอาดเรียบร้อย และใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดคุ้มค่า พ่อและแม่จึงไว้ใจให้พวกเขาช่วยงานเสมอ อ่ะ มาดู อันนี้คืออ่านไปแล้ว ข้อที่หนึ่งเขาถามว่าการเปลี่ยนแปลงจากพื้นซีเมนต์และพื้นกระเบื้อง เป็นพื้นกระเบื้องเนี่ย กิ่งและต้นต้องเตรียมอุปกรณ์ใดเพิ่มเติมบ้างและบอกเหตุผลประกอบ อ่ะ แต่ก่อนเขาใช้พื้นพื้นอะไรนะครับ พื้น ซีเมนต์ใช่ไหม ในการที่ เขาทำความสะอาดเนี่ย เขาอาจจะใช้อะไรขัดพื้น อาจจะเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวใช่ไหม อ่า หรือ ไม้ ไม้ที่เป็น อ่า ทางมะพร้าวเป็นแบบจับก็มีใช่ไหมครับ อ่า เพราะว่า มัน มันทำความสะอาดเป็นพื้นซีเมนต์ แต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็น มาเป็น อ่า พื้นกระเบื้อง นักเรียนอยู่บ้านนักเรียนเป็นพื้นกระเบื้อง นักเรียนใช้ อุปกรณ์อะไร นักเรียนก็เขียนมาเลยครับเนี่ย ต้องเตรียมอุปกรณ์ใดเพิ่มเติม เพิ่มเข้ามา บอกเหตุผลประกอบด้วย ข้อที่หนึ่ง สอง หากต้นไม่สบายนะครับ มา ต้นไม่สบาย ไม่สามารถทำความสะอาดห้องน้ำในวันที่ตัวเองรับผิดชอบได้ กิ่งควรทำอย่างไร อ่ะ ถ้ามีสองคนอีกคนนึงไม่สบายอ่ะ แต่เราต้องทำความสะอาดห้องน้ำ เราต้องทำอย่างไรครับ ลอง ลองเนี่ยคิดดูดี ถ้าเกิด มีพี่ นักเรียนอยู่บ้าน มีพี่กับน้อง น้องไม่สบาย พี่ควรที่จะทำแทนหรือเปล่า ลองคิด ลองคิดดูนะครับ ข้อที่สอง ต่อมาข้อที่สาม นักเรียนคิดว่ากิ่งและต้นจะใช้ทรัพยากรในการทำความสะอาดห้องน้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่าได้อย่างไรบ้าง ทรัพยากรในการทำความสะอาดห้องน้ำ ในการทำความสะอาดห้องน้ำใช้อะไรบ้าง ใช้น้ำ ใช่ไหม ใช้น้ำ ใช้ไฟไหม หรือใช้อะไรบ้าง จะประหยัดอย่างไร พวกอุปกรณ์ ใช้ต่างๆ น้ำยาอะไรใช่ไหมครับ ลองคิดดูนะครับ ก็แบบฝึกหัดมีสามหน้านี้นะครับ ก็ให้ลองคิดวิเคราะห์เองนะครับ สามหน้านี้ว่าเราจะตอบมาในทิศทางไหนนะครับ ก็ สำหรับสัปดาห์นี้ก็ เป็นสัปดาห์ที่สิบเอ็ดนะครับ แบบฝึกหัดสามหน้า ส่วนใครที่ส่งงาน หลังจาก สองสาม สัปดาห์ไปครูจะ หักคะแนนเลทนะครับ ส่งเลทนะครับ ก็ใครส่งตรงเวลาก็จะได้คะแนนเยอะนะครับ ถูกต้องสมบูรณ์เนี่ยจะให้คะแนนเต็ม แต่ถ้า ผิด อ่านไม่ อ่านไม่ออก มีคนเขียนให้ครูก็จะหักคะแนนตาม ตามแล้วแต่ ผลงานนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็ สวัสดีครับ